สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่กันจากไซเพย์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมสามก๊กนะครับ จากค่าย Nexon นะครับ ก็นี่ครับโลโก้ KT นี่ครับ ก็เป็น KT เนี่ย เป็นโลโก้เดียวกับโลโก้ตอนที่เราเล่น PlayStation 2 ถ้าใครยังจำ PlayStation 2 ได้ก็คือ PS2 นั่นแหละ PS2 นั่นแหละนะครับ ก็คือใน PS2 เนี่ย เมื่อก่อนอาจจะมีเกมสามก๊กอยู่หลายภาคเหลือเกินนะครับ หลายภาคเหลือเกิน ใครที่เคยเล่นก็น่าจะรู้ดี ก็เป็นเกมแนวบุกลุยด่าน ฟันกันแหลก สามารถเล่นได้ 2 คนนะครับ มีจอย 2 จอยสำหรับต่อสล็อตของ P2 นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับ พี่จะรื้อใหม่หมดเลยนะครับ ทาง channel จะรื้อใหม่หมดเลยก็คือจะแปะลิงก์ไว้ให้ถูกต้องเลย เพราะว่ามีคนมาถามเยอะเหลือเกินในแฟนเพจ คือบางเกมผมเอาลิงก์ให้ไม่ได้ไง เพราะว่ามันปิดไปแล้ว หรือมันเปิด Open Beta มัน closed Beta แล้วมันยังไม่ได้ Open Beta เข้าใจไหม แล้วผมจะเอาลิงก์มาให้คุณโหลด แล้วคุณเล่นไม่ได้ คุณก็มาถามอีกว่าเล่นยังไงอะไรแบบนี้ สำหรับชื่อเกมนะครับ Dynasty Warrior อ่านว่า Dynasty Warrior นะครับ Dynasty Warrior เป็นชื่อเดียวกับใน Play 2 เลยนะครับ ทีนี้ตอนแรกอ่ะ มันจะมีเนื้อเรื่องโหลด patch โหลดมาปุ๊บมันจะโหลด patch ก่อนเลยประมาณ 74 patch หลังจากนั้นแล้วอ่ะ มันจะเข้าโหมดเนื้อเรื่องให้เราอ่ะ ต่อสู้เราจะเป็นเล่าปี่ เอาแบตจะหมดละมาหนึ่ง ลืมดูแบตเลยนะฮะโทษทีโทษที ก็ตอนแรกเข้ามามันก็จะเป็นบทเนื้อเรื่อง ทีเนี้ยบทเนื้อเรื่องอ่ะ มันจะประมาณว่าสามพี่น้องนะครับ เล่าปี่ มีใครบ้าง สามก๊ก เล่าปี่ กวนอู แล้วก็ตั๋งโต๊ะนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเพิ่มแสงมา ผมก็จำไม่ได้ละ ทีเนี้ยเนื้อเรื่องมันก็เลยแบบสามคนเนี้ยไปสู้อะลิปโป้ แล้วทีเนี้ยสู้ไม่ไหวลิปโป้แม่งโคตรเทพโคตรเก่งอะจนฮีโร่มาช่วยก็คือจูลงมาช่วยจูลง ตอนทีเนี้ยเราสมมุติเครื่องเราเป็นภาษาไทยอ่ะ ตอนนี้ผมว่าเขาน่าจะมีตัวระบบอะไรสักอย่างที่ว่า คือเกมต่อหลังจากเนี้ย น่าจะไม่ต้องแปลแล้วอ่ะคือ เป็นรวมหลายภาษาในทั้งหมดอ่ะคือว่าเขามีหลายภาษาใน คือเขาไม่ต้อง ให้คนไทยมาซื้อลิขสิทธิ์สำหรับเปิดมันแล้วเข้าใจไหม ก็คือเขาแปลมาแบบ เขาน่าจะอ้างอิงจากรูทเครื่องตัวเครื่องนะครับโอเค ทีเนี้ยตอนโหลดมา มันจะเป็นแบบนี้ของเราอ่ะ ภาพมันจะไม่สวยมันจะเป็นภาพแตก แล้วก็เสียง มีปัญหา ของใครเป็นแบบนี้นะครับทำตามผมเลย ไปมุมมองขวามือเนี่ยมันจะมีจุดจุดจุด3จุดเห็นไหม ตรงข้างข้อความอ่ะกด ตรงนี้จะเป็นโหมด setting ผมอ่ะ มา set language ให้เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษได้ง่ายกว่าภาษาจีนเพราะผมอ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับภาษาอังกฤษผมอ่านออก นะครับ ตรง info นี่ก็เป็นส่วนของเวอร์ชันแล้วก็ account สำหรับเราจะสร้างอะไรต่างๆส่วน device นี่ก็ ตอนแรกคือ ไอ้ตรงเนี้ยเป็นการ ควบคุมแล้วก็เสียงเนี่ยเราปรับให้สุดเลย ส่วนเกมตรงเนี้ยมาตอนแรกเลยมันจะเป็นระดับมันจะต่ำรู้สึกมันจะต่ำสุดเลย คุณปรับให้สูงสุดเลยภาพคุณจะสวย นะครับ มันจะไม่แตก ทีนี้เรามาดู ระบบเขามีระบบอะไรบ้าง เรามาดูก่อนเลย ตอนนี้ผมก็ชื่อ Dragon Sword นะครับ เลือกกิลนี่ไม่น่าจะมีอะไร เห็นไหมมันก็เป็นภาษาจีนหมดเลยแต่จริงๆแล้วคือมัน น่าจะมีระบบแปลของเขาอยู่นะ ผมไม่รู้แหละผมกดเข้ากิลไปก่อน เพื่อนนี่น่าจะยังไม่มีนะเพราะว่าเพิ่งโหลดแพทวันนี้เอง อ่ะ Official นี่เป็นไรเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็น หน้าต่างฮีโร่ที่เรามีตอนนี้ เรามีจูล่ง อ่านไม่ค่อยออกนะเพราะว่าชื่อมัน จูล่งซูซูจูซูทะซูใจ ชูไถ อ่ะ มาดู Inventory มีอะไรบ้าง Inventory ก็จะเป็นอาวุธพวกเพชรพวกอาวุธ Market ก็จะเป็นร้าน ความจริงผมไม่น่าไปเปลี่ยนภาษามันเลย <laughs> โอเคอยู่แล้วตอนแรก ภาษาไทย คือพอเปลี่ยนภาษาอังกฤษอ่านชื่อฮีโร่ไม่ออกนี่ อ่ะช่างมัน โอเคเรามากด อ่ะแคม โอเค มันจะมี2โหมดแหละโหมดแคมป์กับโหมด Battlefield อะไรสักอย่าง อ่ะ เราสามารถเลือกได้นะครับจะให้ใครมาเป็นตัวช่วย แต่อย่างเงี้ยด่านแรกๆมันไม่ได้ยากอะไรเลย ผมเปลี่ยนฮีโร่ออกก่อนเลย ผมชอบตัวที่ถือทวนมากกว่านะครับ ขอเปลี่ยนออกแล้วกันลูกพี่ อ่ะเอาเข้ามาแทน โอ้ยถือดาบถือดาบคนนี้ถือดาบ เลเวลยังน้อยอยู่เลยเดี๋ยวพาไปเก็บเลเวลก่อน สำหรับ ฮีโร่บางตัวที่เลเวลน้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวน้องทักมา โอเคไป เดี๋ยวค่อยมาบอก ลุยลุยลุยดูก่อนสักตา กี่นาทีเนี่ย อ่ะ เห็นไหมพอเป็นภาษาอังกฤษอะฮีโร่บางตัวมันจะเป็นภาษาที่เราไม่รู้จักแล้วอะอย่างเล่าปี่มันเป็นอะไรเล่าใบ มันอ่านเป็นอย่างอื่นแล้วอะใช่ป่ะ ถ้าใครที่โหลดมาก็ไม่ต้องเปลี่ยนภาษามันหรอก ไปเซตแค่ภาพกับเสียงก็พอ นะครับ เดี๋ยวผมว่าจะลบลงใหม่อยู่เพราะว่าผม เอาพอเป็นภาษาอังกฤษผมอ่านชื่อฮีโร่ไม่ออกทีนี้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับกลายเป็นเล่นไม่สนุกนะครับ อ่ะมาแล้ว เห็นไหมภาพ มันก็จะแตกต่างเลยเห็นป่ะ ตอนแรกที่เราไม่ได้เซตอ่ะ มันก็จะแตกต่างเลยเห็นป่ะ ทีนี้มันมีโหมด auto อยู่อะขวามือ เรากดได้ auto แต่ทีเนี้ยมันจะไม่ใช้ skill เราต้องกดเอง แล้วก็มุมมองกล้องเนี่ยมีอยู่1 2 3ใกล้ไกลใกล้ เดี๋ยวลองสลับฮีโร่ใหม่ดูดิพาเก็บเวลหน่อย ยังตีเบาอยู่เลย เวลน้อย พาพี่แกเก็บเวลก่อน จูลงกลับมาดีกว่า บอสไม่ตายที จูลงฝันไม่กี่ทีก็เดี้ยงแล้ว เกมนี้ลิโป้น่าจะเป็นบอสอะครับ เห็นไหมยาอะไรก็มียาเหมือนกับ ในเพทูเลยเห็นไหม ยาไม้ตายยาอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนเพทูเลย บอสอะไรก็มีเหมือนเพทูเลย ทีนี้การควบคุมมันก็อาจจะใช้ปุ่มน้อยกว่าเพทูอยู่แล้วเพราะเราใช้ทัชแบบ mobile อ่ะเราใช้โทรศัพท์อ่ะมันก็มีไม่กี่ปุ่มอยู่แล้ว มีแค่ปุ่มเลื่อนสำหรับใช้ skill กับเลื่อนสำหรับเลือก skill แล้วก็เลื่อน ซ้ายขวาหน้าหลังอะไรเงี้ยนะครับ โอเค victory ชนะ victory level up เปล่า เนี่ยภาพพวกนี้ก็เป็นภาพจาก ถ้ายังจำกันได้นะครับ ในเพทูก็เป็นแบบนี้ โอเค Success Unlock อะไรมาดูดิ น่าจะเป็นรางวัล นะครับ น่าจะเป็นรางวัล มันก็จะมี Complete ถ้าเกิด Success อันไหนก็น่าจะได้อันนั้น ทีนี้ เรามาดู Official ของฮีโร่ ครับ มันจะมีฮีโร่ที่เราเพิ่งยัดเข้าไปเลเวล2เนี่ยกดที่เขาเลยเดี๋ยวเราจะใส่อาวุธสวมใส่อาวุธให้เขานะครับกด auto auto F came up อะไรสักอย่างอ่านไม่ออก <laughs> ทีเนี้ย up level อ่ะ มันต้องใช้นี่ เนี่ยมันต้องใช้ฮีโร่อ่ะ ผสมกันอย่างเงี้ยเวลมันถึงจะอัพใช่ปะ แต่ทีเนี้ย ถ้าคุณไม่ได้เล่นตัวหลักอ่ะผมแนะนำให้คุณไปรวมตัวหลักดีกว่า อย่างจูลงเนี่ย จูลง เหมือนจูลงเนี่ย คุณเล่นจูลงเป็นตัวหลักคุณเอาไปรวมกับจูลงดีกว่า นะครับ อ่ะกดเลย เรียบร้อยเวล18แล้ว ทีนี้ค่า status ก็จะเพิ่มขึ้นค่า status ดูจากตรงนี้ นะครับเนี่ย power อ่ะต่อไปอาวุธคลิกเลย มันสามารถตีบวกได้ เราเลือกเลยเราจะยัดตีบวกอะไร โอเค สมมุตินะครับอันนี้ ลองไปทดสอบพลังของจูลงกัน ว่าเก่งขึ้นหรือเปล่าเก่งขึ้นหรือยังนะฮะ ประมาณ15นาทีนะคลิปนี้เดี๋ยวพอก่อน ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยเมื่อก่อนทำทุกวัน นะครับ ดูแล้วก็ช่วยกัน Subscribe ช่วยกันกดแชร์บ้างนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจ อันนี้ข้อเสียของเขาคือตอนมาคือเกมผมเข้าใจว่า มันอาจจะใช้การประมวลผลเยอะนะครับ เพราะว่าตัวบอทตัวที่เป็นบอทก็คือตัวพวก บอสหรือลูกน้องบอสเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ มันอาจจะทำให้โทรศัพท์ไม่ไหว เขาก็เลยปรับมาต่ำสุดนะครับ ส่วนจากที่ทดสอบเมื่อวานอะ เมื่อวานระบบเสียงมันมีปัญหาอยู่ไง แต่วันนี้มันโอเคขึ้นแล้ว มันดีแล้วเสียง ใครวะ ขงเบ้งอะ สำหรับผมแล้วผมให้คะแนนเกมนี้ ไว้ที่8แล้วกัน เยอะนะครับ8ผมให้8เยอะนะครับ เพราะว่าอะไร มันเป็นเกมที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆด้วยนะครับ ที่อยู่ใน PS2 แล้วก็ภาพทำออกมา โอ้โห ไม่คิดว่า จะเอามาทำได้อะครับ เหมือนกับ ผมเข้าใจว่าภาพมันอาจจะไม่สวยอลังการเวอร์ แต่ว่า มันก็ โอเคครับ ทำให้ย้อนกลับไปนึกถึง ตอนที่เราเคยเล่นได้นะฮะ
นี้ สร้างเป็น ยก อันนี้น่าจะเป็นทหารนะเฝ้าตลอดเลยนะ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ซุงอกุงซุงอกุงครับผม แล้วก็ หากมีร่างแยกของงอกงนะอยู่ในบริเวณนั้นนะ
มือกาเดวิลเมย์คราย
โอเคครับลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ เกมอะไรมาดูกัน ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมแล้วก็ รับแชร์นะครับ สวัสดีครับผม